สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่อำเภอเมืองปัตตานีงานปกครองค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการเตรียมเอกสารการขอใบอนุญาตสถานบริการว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านจำนวนสองชุด สอง ใบรับรองแพทย์หนึ่งฉบับ สาม แปลงแผนผังแสดงพื้นที่การให้บริการของสถานบริการ และปริมณฑลของสถานบริการรายละเอียดบริเวณต่างๆภายในสถานบริการพร้อมทั้งคำนวณปริมาณพื้นที่ที่ขออนุญาตตั้งสถานบริการ จำนวนสองชุด สี่ แผนที่สังเขปแสดงบริเวณที่ตั้งสถานบริการจำนวนสองฉบับ ห้า หลักฐานที่แสดงว่าอาคารสถานที่ตั้งสถานบริการได้รับอนุญาตให้ใช้อาคาร หก รูปถ่ายของผู้ขออนุญาตตั้งสถานบริการหรือผู้แทนของนิติบุคคลผู้ขออนุญาตตั้งสถานบริการจำนวนสามรูป เจ็ด สำเนาหนังสือรับรองการจัดทะเบียนเป็นนิติบุคคลจำนวนหนึ่งฉบับ กรณีนิติบุคคลเป็นผู้ขออนุญาตตั้งสถานบริการ แปด หนังสือแต่งตั้งผู้แทนนิติบุคคลซึ่งต้องเป็นกรรมการหรือบุคคลผู้มีอำนาจลงนามผูกพันนิติบุคคล เก้า หนังสือแสดงความยินยอมของเจ้าของอาคารหรือสถานที่ที่ตั้งสถานบริการในกรณีที่ผู้ขออนุญาตตั้งสถานบริการ ในส่วนของเอกสารการต่อใบอนุญาตสถานบริการมีดังนี้ หนึ่ง สำเนาใบอนุญาตให้ตั้งสถานบริการ สอง รูปถ่ายของผู้รับอนุญาตตั้งสถานบริการจำนวนสามรูป สาม ใบรับรองแพทย์ สี่ กรณีที่หลักฐานและเอกสารที่ยื่นไว้ในการขออนุญาตมีการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงผู้ขอต่ออายุใบอนุญาตต้องยื่นหลักฐานและเอกสารที่มีการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า งานห้องปกครองขอบคุณค่ะ